สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกๆคนเลย วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตราคาเหรียญ อ่ารุ่นนี้เลยนะครับ เจริญพรล่างสร้างโรงเรียนปีหกสาม เนื้อแบบนี้คือเนื้อทองแดงมันปู เป็นบล็อกไม่มีรอนะครับนิยมนะครับเล่นหากัน เหรียญนี้ถือว่ามีความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นพิธีปลุกเสกใหญ่ เรียกว่าเป็นรุ่นวัดแตกของหลวงปู่พัฒน์เลยนะครับ เลขโค้ดหนึ่งสามสามหนึ่ง เหรียญนี้ตอนแรกผมเปิดบูชาไป สองพันห้า สองพันห้าร้อย นี่ถือว่าไม่แพงแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีคนบูชาเพราะว่าผมเชื่อว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็ ราคาเนี่ยถือว่าตกลงมา ผมก็อ่ะ สองพันห้าร้อย ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เลยขยับมา สองพัน สองพัน ก็ยังไม่มีคนบูชา ผมก็รู้แล้วโอ้โหสงสัยแย่มากเลย ราคาก็ตกลงมาผมนี่ขาดทุนยับเลยครับ สรุปผมก็เปิดมา เมื่อเช้าเปิดไป หนึ่งพันห้าร้อย เปิดไป หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ ซี ครับเคยซื้อขายกันเขาต่อมา หนึ่งพันสองร้อย ผมก็อ่ะไม่เป็นไรครับ ปล่อยพักขาดทุนบุญกุศลแรงนะครับเพื่อนๆอ่าไม่เป็นไรครับขาดทุนครับเหรียญนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับถือว่า ให้ไปบูชาครับ นี่ เจริญพรล่างสร้างโรงเรียนยังไงก็ยังมีคนนิยมเล่นหานะครับยังมีคนเล่นหาแล้วก็บูชากัน ตอนนี้ผมเปิดไปราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับนี่แบบนี้ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยคือผมว่าน่าจะขายง่ายแล้วนะ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยแต่ถ้าเรารับซื้อเข้าเนี่ยผมสมมุติว่าเรารับซื้อเข้ากำไรสามร้อยเราก็ รับซื้อเข้ามาสักเก้าร้อย ก็คงประมาณนี้แหละครับเนี่ย สำหรับบล็อก ไม่มีรอ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็เหรียญนี้นะครับ มหาชนวน เปลี่ยนมือไปแล้วนะครับนี่หนึ่งสามเก้าเก้าเลขโค้ดสวยด้วยนะครับ ผมก็ให้ เอฟ ซี ไปบูชาเท่ากันครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทอ่า ถูกแพงไม่เป็นไรครับอยู่ที่ความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตราคาให้ประมาณเท่านี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่ายังไงเจริญพรล่างเนี่ย อนาคต ก็ต้องกลับมาร้อนแรงนะครับเพื่อนๆแต่ก็ถ้าราคานี้ยังไม่ถึงยังไม่ร้อนแรงก็ แต่ก็ถือว่ายังเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอยู่นะครับ ยังไงซะแล้วลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่พัฒน์เนี่ยก็ยังนิยมเล่นหารุ่นนี้อยู่ ก็ใครที่เก็บได้ก็ต้องเก็บครับอนาคตยังร้อนแรงแน่นอนครับ